สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมสามสลึง
เป็นซีซั่นที่ ตอนนั้นร้อยแปดตอนนี้ก็ร้อยเก้าแล้ว
ค่ะวันนี้พวกเรานะคะ ก็มีเพลงมาฝากนะคะ เพลง
คนที่แสนดี
ของโทนี่ผีค่ะ
ค่ะ
ก็ลองฟังกันเลยนะคะ
ค่ะ ฉันเป็นคนหลงทางหาไม่เจอกับความรัก ฉันไม่เคยได้รู้จักเลย ฉันได้แต่นั่งมองเมื่อผู้คนอยู่เฉยๆฉันไม่เคยไม่เคยเลย ไม่เคย แล้ววันหนึ่งเธอก็เข้ามาเข้ามาในชีวิต ฉันไม่เคยรู้สักนิดว่าเธอในใจเลย ฉันจึงเข้าใจทุกทุกอย่าง ทุกความหมายว่ารักของเธอนั้นช่างมากมาย และเหนือใครทุกจะยอมให้เธอ ไม่ว่าจะอยู่แสนไกล
อย่าเพิ่งนี้
ให้แหละตลอดตลอด
ค่ะมันช็อตไม่เจอจีจีอย่าเพิ่ง